ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวจอยนะครับจอยยี่ห้อ Nubwo นะครับ นี่ครับจอย Nubwo นะครับ ก็ เป็นจอย Nubwo ที่ ใช้งานได้แบบ จอย Xbox 360 ของแท้เลยครับ ราคาจะอยู่ที่320นะครับพร้อมส่งครับ ส่งได้ครับ แล้วก็ด้านหลังครับก็จะเป็นแบบนี้ครับด้านหลังของเขานะครับ แล้วทีนี้เราก็ จะ เป็นจอยที่รับประกัน7วันส่งซ่อมครับหลัง7วันเปลี่ยนตัวครับ หลังจากนั้นก็เป็นงาน ส่งซ่อมเอาครับ ครับผมแล้ว ใช้งานในเกม FIFA Online 3 เนี่ยได้แบบ Xbox แท้แน่นอนครับ มันอันนี้รับประกันเลยครับ Xbox แท้แน่นอนครับใช้งานนะครับแต่เป็นยี่ห้อ Nubwo ครับที่เป็นรูปหมาป่าตัวนี้นะครับ สายที่เสียบเข้ากับ สายที่เสียบเข้ากับคอมนะครับเป็นสาย USB ครับเป็นหัวเสียบ USB แบบนี้ครับ แล้วตรงข้อต่อตรงนี้ครับจะแกะออกไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นแบบข้อต่อ USB ครับถ้าเป็น Xbox แท้มันจะน่าจะแกะออกได้ครับผมจำไม่ผิดนะครับ ครับแล้วในนี้ครับ ก็จะมีแผ่น driver นะครับเป็น driver disc นะครับ นี่ครับ driver joypad นะครับ ครับอันนี้จอยนี้สามารถใช้งานได้เลยครับเมื่อเสียบเข้าไปก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้ว ก็พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะครับราคามันราคาแค่300กว่าบาทครับ มันก็พิมพ์ไทยไม่ได้มันก็ไม่แปลกครับถ้าแพงไว้หรือ ถูกไปยังไงก็เมนไว้ได้นะครับ แต่ผมก็ขายคิดว่าถูกแล้วนะครับไม่น่าแพงไป ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้ากับจอเข้ากับคอมของผมให้ดูนะครับสักครู่ครับ ครับเราก็เสียบเข้าไปกับหัวต่อ USB อย่างนี้ครับ นี่ครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ครับจะเป็นการเปิดใช้งานอนาล็อกนะครับเราจะสามารถใช้อนาล็อกได้ครับ แต่ถ้าเราปิดก็เหมือนกับการปิดอนาล็อกนะครับแต่ว่ามันก็ยังบังคับจอยได้อยู่นะครับ ครับ นี่ครับ เสียบในเกม FIFA Online 3 นี้เลยครับ แต่ผมกด Manager อยู่ครับ แล้ว ทีนี้ผมก็ ไม่ได้เล่นให้ดูครับก็ต้องขออภัยครับแต่ใช้งานได้แบบ Xbox ถ้าคุณเล่น Xbox เป็นก็คือเล่นอันนี้ได้แน่นอนครับ โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะครับสนใจก็ทักเฟซแชท inbox มาถามได้เลยครับ ไม่เอาไม่ว่าครับ ขอแค่ถามก็ดีใจแล้วครับขอบคุณครับ